เอาแม่กล้องมาแล้วแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับมาพ้อกับบ่าวตั้งกินแซ่บกับคุณแม่อีกแล้วครับผมมื้อนี้บ่าวตั้งได้เมนูแซ่บๆมาฝากก็คือเป็นส้มงัวพี่น้องส้มงัวนี่แม่เป็นคนคั่นเองพี่น้องแซ่บแซ่บตอนทั้งแม่ได้ป่นปลาพี่น้องพี่ มือกล้องแพนมาเบิ้งพี่ป่นปลาครับผม กับลวกผักของแม่มาพี่น้องมากินของกันนะผมเอาแม่ลุยเลยคำแรกแห้งมัน
แซ่บน้ำกันพี่น้อง
นี่ของบ่าวตั้ง ส้มงัวบ่ได้ลงทุนมาทันได้ลงคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องล่ะ โอ้ย แซ่บป่ะแม่ พี่น้องล่ะ พอดีพอดีพองาม ครับ แม่นอยู่ฮะ ร้านค้านี่ห่อนี่40 บาท ให้ป่นปลา พันมือเดียว กาดหินน้ำ พี่น้อง เนื้อแดงอ่องต้องนี่ดิ ตอนแม่บอกกินน้ำเนื้อผมท้องบ่ดี ป่นปลา ก็ผักพายแซ่บพี่น้อง แดงอ่องต้องพี่น้อง ยังติดกล่องมือ แซ่บ สมพอดีพอดี มาเลยแม่ กับจอยเนาะ <coughs> จอยไป โอ้พี่น้อง มีหม่องสต็อปอยู่มั้ยทำไม ปุ่ม
สองขีดบ่
แม่นสต็อปไว้ จิ้มหยุดไว้เขาจะมาให้อีก จิ้มหยุดเขามาหยุด
หยุดเลยบ่ตอนนี้
จิ้มหยุดไว้ พี่น้องละ โอ้แซ่บ
4 นาที
แล้วพ่อแม่ปนป่า
แซ่บอยู่
กินอย่างเดียวเลย
แนวเรามัก
โอ้กินหอดเบาแทนเถอะเนาะเนาะ โอ้ โอ้ตอนนี้เป็นเสือห้องไห้เลย ครับ อ่ะพี่น้อง โอ้ย บ่ปากบ่เว้าพี่น้องกินอย่างเดียว
แนวเพิ่นมัก
ครับ ก็มาเพิ่นกินจะปนป่า
6 นาที
ส้มเกือบ20ห่อ2 4 5 คำเพื่อนี่พี่เพื่อพี่เพื่อน้องคำสุดท้าย อิงติ่งแล้วพี่น้องมา โอเคครับพี่น้อง จังไหนก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวตั้งกับคุณแม่เด้อครับผมจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ